คือทุกคนคือน้ำมนต์ไม่เคยเล่าให้ฟัง เราคือ <laughs> เล่าได้ไหมคือที่มาเพื่อนชื่อที่มหาลัยใช่ปะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่เขาชอบแบบ เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนชอบไอดอลอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาชอบ ATLAS มั้ง ใช่แล้วเขาชอบไอดอลแล้วเขาก็ แบบ เราคือจริงเราอะค่อนข้างจะคุยกันคนละภาษานิดนึงแต่เขาค่อนข้างเป็นคนที่ขี้สงสัยกับทุกอย่างบนโลกใบนี้ <laughs> แบบนั่งข้างๆแล้วรู้สึกแบบว่านั่งเรียนแล้วแบบ ปวดหัวมากเพราะว่าเขาชอบชวนคุยตลอดเวลาคือเขาไม่ได้ชวนคุยตลอดเวลาเขาแค่แบบว่าเหมือนชอบแบบบางทีเราพูดกับตัวเองเขาก็จะแบบ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ โอ๊ยแกฉันพูดกับตัวเองเว้ยอะไรเงี้ยแต่คือก็ไม่ได้อะไรกับเขานะแล้วแบบอยู่ครั้งนึงแล้วเหมือนแบบน้ำมนต์อะก็ เหมือนถ่ายรูปสไลด์ไม่ทันก็เลยขอถ่ายจากโทรศัพท์เขาทีนึงแล้วตอนที่ขอถ่ายใช่ปะแล้วเหมือนเขาอะก็มาดูโทรศัพท์น้ำมนต์เว้ยคือน้ำมนต์ก็งงว่าเราสามารถชะโงกดูโทรศัพท์คนอื่นได้เลยเหรอ <laughs> เราคือน้ำมนต์ติดฟิล์ม กันคนด้านข้างเขาเรียกว่าฟิล์มกันดึดนั่นแหละแล้วน้ำมนต์ก็เลยบอกว่าอ๋อน้ำมนต์ติดฟิล์มวันนี้ มันก็เลยมองไม่เห็นเพราะเขาถามว่าทำไมโทรศัพท์น้ำมนต์มืด นี่ก็แบบ อาจจะยัง <laughs> บอกเขาก็อาจจะใช่นั่นแหละ แล้ววันก่อนอะคือเอาจริงๆไอ้พฤติกรรมโทรศัพท์อันเนี้ยก็จริงๆก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่าแบบอะไรอะแกคือถ้าแบบสมมติว่าเป็นพวกเป็นไปครับเมียอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแบบดูน้องมันก็จะไม่รู้สึกอะไรเพราะเราสนิทกันแต่นี่คืออันนี้คืออาจจะยังอะไรนึกออกปะ <laughs> ก็เลยแบบว่า <laughs> งงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ นั่นแหละแล้วแบบ แล้วก็เหมือนมีเพื่อนอีกคนนึง ชื่อเซฟเว้ยเล่าให้ฟังคือเพื่อนคนนี้ชื่อเซฟใช่ป่ะเหมือนเซฟอะไอแบบ <laughs> อะไรเงี้ยแล้วคือวันก่อนอะสอบแล้วเหมือนเซฟก็ไอแล้วเขาก็ไปถามแบบเพื่อนคนนี้ก็ไปถามเซฟว่า เป็นอะไรอะอะไรเงี้ยมันแบบว่าไม่สบายหรออะไรเงี้ยแล้วแบบเพื่อนคนเนี้ยตอบกลับไปว่าไม่รู้จ้า <laughs> คือขำมากอะคือหนูปะคือเขาแบบ ค่อนข้างแบบรอบรู้ว่าไม่ใช่รอบรู้แบบว่าแบบเป็นห่วงเพื่อนอย่างเงี้ยเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วไอ้นี่เหมือนแบบเหมือนไม่รู้รำคาญหรืออะไรตอบกลับไปไม่รู้จ้า <laughs> แล้วน้ำมันฟังแล้วน้ำมันแบบขำมากเพราะน้ำมันอะคิดอยู่ว่าแบบ ไอ้เนี่ยมันจะตอบว่าอะไรวะแล้วพอมันตอบว่าไม่รู้จ้าคือขำมากแล้วก็น้ำมันกับเพื่อนอีกคนนึงก็เลยขำมากที่เพื่อนตอบกลับไปว่าไม่รู้จ้า <laughs> ฟิล์มกันเพื่อเจอแต่คนแปลกๆเพื่อออกสายใสดีจังนะใช่ใช่ <laughs> คือแล้วแบบเขาคือคนเดียวกับที่น้ำมนต์เล่าให้ฟังว่าเขารู้ว่าน้ำมนต์เป็น BK เขาก็แบบมาขอจับมือน้ำมนต์อะเขา <laughs> คนนั้นแหละ แต่มันตลกตรงที่แบบว่า เป็นอะไรอะไม่รู้จ้า <laughs> นั่นแหละตลกอะ ไม่รู้ทุกคนขำไหมแต่คือน้ำมนต์ขำ